สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง YouTube สยามสปอร์ตนะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนาม Thunderdome Stadium นะครับชมกัน
กันต่อเนื่องเลยครับ นี่เป็น11ผู้เล่นของ Muangthong United นะครับกวินธรรมสัจจานันท์นะครับกลับมาลงเฝ้าเสาในรอบ1ปี6เดือน9วันเลยนะครับแล้วมีสวิตไปพรมราชธีรพัฒน์เลาหาบุตรนะครับ
อาจารย์มาเอง
ผู้ตัดสินเกมนี้ครับเป็นชัยกิจอินบุญส่งนะครับ หลับไปที่ตัดสินในเกมนัดนี้ครับ มาซาทดาอิโชสตาชาติ ซีซั่น 2023 นี่ 30 นัดยิงไป 9 ประตูในทุกรายการนี่ไปดูของซัปโปโรกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูเป็นซูเฮมัตสึบาระครับเซยะบาบะอากิโตะฟุกุโมริครับมีโทยะนากามุระหมายเลข6ครับ40
ของทางซัปโปโร โอกาสที่จะไปเล่นในเจลีกก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสำหรับ ไม่เคยมีนักเตะที่เล่นให้กับเมืองทองแล้วก็ซัปโปโรนี่3คนนะครับ คือเจโบทรอยนะครับตอนนั้นเล่นเมืองทองก่อนแล้วก็ไปซัปโปโร แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีชนะทัพไทยประกันชีวิต J.LEAGUE ASIA CHallenge 2023/24 Power by เมจิยาสุดะเริ่มนะครับสำหรับทางเมืองทองเล่นกันสั้นๆครับพ็อป ทำชิงกับปรเมศบอลมาถึงเจริญศักดิ์ลองยิงลูกนี้ฉลับ ปัดทิ้งไปครับจะเป็นลูกเตะมุมครับของเมืองทอง
เป็นซูเฮมัตสึบาระครับไปเสร็จลูกยิงของเจริญศักดิ์วงกรนะครับดูกันอีกทีครับ โอ้พื้นที่เปิดเลยครับโดนบล็อกไปก่อนนะครับ ติดบล็อกของอาราโนะครับ
ครับของบอลอยู่ เลือกออกมาทางด้านซ้ายสุประโชค ไหลต่อไปอากิเลียวตาอากิเปิดมาเรียบร้อยไหมโอ้โหโดนบล็อกไม่ได้ครับจังหวะนี้ ยังไม่ได้ประตูนะครับซัปโปโรแต่เกือบไปคราวนี้เป็นเจริญศักดิ์บ้างเปิดแม่นเอาครับเก็บบอลได้จังหวะนี้เชโปวิก พลิกแล้ว เลือกไหลออกมาให้กับสุวิทย์ไปพรมราช เล่นกันสั้นๆ พอฝากบอลมาปรเมศอาจวิไล ปรเมศลากมาปรเมศเข้าช่องมาถึงปรเมศอีกทีหนึ่งเอาละครับหลุดทะลุมาปรเมศเลือกยิงโอ้โหทางขวาเจริญศักดิ์ว่างครับแต่เลือกยิงเองก่อน สุภโชคอีกครั้งหนึ่งเข้าช่องมาซึงะไม่ล้ำซึงะตวัดมาโอ้โหเข้าไม่ถึงครับ โอ้โห เกือบจะสวน ก็ไม่ได้เหมือนกันครับบาบะ เชียพล ยัดเข้ามาตรงกลางเจริญศักดิ์พลิกสวยเอาแล้วครับหลุดมาเลยเจริญศักดิ์ลากมาเจริญศักดิ์ลูกนี้ไหลเข้าช่องมาให้เชโปวิกจับยาวไปครับโอ้โหแต่ยังได้อยู่ที่เจริญศักดิ์ ได้ยิงไหมสุดท้ายมุมมันปิดเลยนะครับเพราะผู้รักษาตัวออกมา เอาครับสุภโชคบ้าง ไหลบอลออกไปที่อาซาโนะโล่งเหมือนกันเอาครับอาซาโนะลากจี้เข้ามาอาซาโนะไปเองอาซาโนะยิงด้วยขวาติดเซฟของกวินครับ
โอ้แรกคนละหมัดเลยครับคือยิงของเชโปวิชเนี่ยอาจจะช้าไปหน่อยแล้วจังหวะจบของยูยะซาโนะกะยัดแสกหน้ากวินเลยครับแต่ว่ายังไม่เผลอนะครับกวิน ดูครับจากจังหวะนี้ครับ วิอาสโนะคือก่อนหน้านี้เมืองทองเกือบได้ประตูนะครับแต่ดูอาสโนะครับยิงยัดแสกหน้าของ
เติมขึ้นมาแล้วอาราโนะเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับโดนดักไว้ได้ และจังหวะจะสวนเชโปวิกตวัดมาให้เจริญศักดิ์แต่งหนึ่งมาเอาแล้วครับลูกนี้แม่ไม่ผ่านซึงะแล้วก็โดนสไลด์โอ้โหไม่ได้ฟาวล์ด้วยครับ
ดูจังหวะเข้าของไดกิซึงะครับ แต่ถึงบอลนะครับไปสตั๊ด
ท้ายในครึ่งแรก วีระเทพเปิดลูกนี้เอาละครับหลุดมาวิลเลียมพอปแต่งแล้วก็ยิงลูกนี้ไปติดขาโอ้โห แล้วจังหวะนี้ไดกิซึงะต้องเคลียร์ทิ้งออกข้างครับจะเป็นบอลทุ่มของเมืองทองจริงๆเนี่ยพื้นที่ด้านหลังในเมืองทองมีในการหลุดทะลุไปหลายครั้งแล้วนะครับเปิดครับโดนปิดอยู่ สุภโชคไหลเข้ามาตรงกลางเอาครับบอลมาจังหวะนี้บาบะหยอดมาสุภโชคจับโอ้โหไม่ได้ยิงครับ บอลมันสุดขาไปนิดนึง
ให้บอลแรกดีนะครับเซยะบาบะหยอดได้กับสุภโชคแต่ว่าดูดไม่ติดนะครับ ดูครับเซยะบาบะหยอดลูกนี้ไม่ล้ำนะครับ เนี่ยครับดูดบอลแรกไม่
ไม่ได้ครับฟุกุโมริแล้วเสียบอลไป บอลมาถึงพิชาออกบอลมาให้เจริญศักดิ์มี2อยู่ฝั่งตรงกลางกับด้านซ้ายมาที่พ็อป วิลเลียมพ็อปจี้มาวิลเลียมพ็อปไหลต่อมาปรเมศไม่ผ่านครับมาจะออกบอลเร็วแต่ว่าลูกนี้จับบอลไม่ดีครับพิชาเสียบอลไปคราวนี้มาถึงสุภโชคบ้างสุภโชคลากมาสุภโชคไหลเข้าช่องมาแต่จังหวะนี้โอโมริแต่งแล้วมันไม่เข้าเหลี่ยมแล้วก็กวินเจ็บเลยครับโอ้โห
เป็นจังหวะบวกนะครับ ของชินโกโมริกับกวินธรรมสัจจานันท์นะครับจังหวะให้ของสุภโชคครับ โอโมริเกี่ยวแล้วเล่นต่อไม่ได้แล้วจังหวะไหลลูกนี้ครับโอ้โหไปบวกกับสวิตไปพรมล่านะครับ เนี่ยครับจังหวะลุย
ด้วยพ็อปเอาลงได้ วิลเลียมพ็อป เลือกใครเลือกช่องไหนเลือกเปิดโอ้โหไม่รู้ว่าจะ แม่น้ำหนักมันแรงมากครับ ชนะทิพย์ไปแล้วก็ยังอยู่ต่อนะครับ อยู่กับทางซัปโปโรมายาวนาน ตั้งแต่ 2017เอาครับวิลเลียมพ็อปลากมา พ็อปมาพ็อปเลือกเล่นเองแล้วฝากมาที่พิชา ได้ฟาวครับวิลเลียมพ็อปโดนทำฟาว
เป็นนิชิโนะอีกแล้วครับที่ไป ตัดฟาวล์แล้วเบรกฟาวล์จริงๆเปอร์เซ็นต์การฟาวล์เนี่ย ทางฝั่งซัปโปโรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนิชิโนะครับ
สัญญาณมา ปรเมศสัตว์ลูกนี้โอ้โหชนคานแล้วบอลยังไม่ไปไหนด้วยขึ้นหมกแหม่กะจังหวะผิดไปครับ โอ้ธีรพัฒน์ มาใหม่ครับปรเมศจับบอลได้ธีรพลเยอะเย้ยธีรพลล่างมาธีรพลมาแล้วธีรพลไหลต่อมาถึงคณะได้ยิงด้วยซ้ายมาติดบล็อกของนากามูระ ออกหลังครับ
มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งของ MuangthongUnited นะครับคณะคำยกครับ ง้างลูกนี้โดนบล็อกเร็วนะครับโดยโทยะนากามุระ ดูครับนิดเดียวครับ แต่ว่า โดนนากามุระเนี่ยบล็อกไม่ให้
เมืองทองธีรพล ก็ยังหาจังหวะเจาะจะไม่ได้นะครับ ธีรพลปั๊มแย่งมาได้ไหลบอลต่อมาภูมิน เปิดมาโอ้โหลูกนี้ เข้าไม่ถึงนะครับทางฝั่งของวงศกรแต่บอลยังไม่ออกนะครับ ฟุกุโมริเปิดลูกนี้มา แล้วก็จังหวะนี้วางเท้าโอ้โหเรียบร้อยเลยครับยูยะอาซาโนะ1-0ครับซัปโปโรขึ้นนำในนาทีที่49
คมกริบเลยครับบอลปิ้นออกมาแบบนี้ จบด้วยการยิงจังหวะเดียวเลยครับยูยะซาโนะครับ ยิงประตูขึ้นนำ Muangthong United เจ้าถิ่นแล้วนะครับ ConsadoleSapporo ก่อนเกมให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันว่าเขาจะพยายาม อย่างเต็มที่เลยครับแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามนะครับ ดูครับซ้ายของอากิโตะฟุกุโมริครับ บอลมันปิ้นมาเข้าทางพอดีแล้วซัดลูกนี้ครับไม่ต้องจับแล้วครับ ดีดกลับมาของนิชิโนะนะครับ ยิงยัดยิงยัดเลยครับ
และเป็นเท้าที่ไม่ถนัดด้วยนะครับของอาซาโนะ
โอ้พุ่งเสียบเลยครับ หมดสิทธิ์แล้วครับพีรพงษ์เรือนนิน
อาซาโนะไม่ผ่าน วงศกรบ้างให้บอลมาโอ้โหคณะดีดมาได้สวยมากวงศกรก็จิ้มได้สวยเหมือนกันธีรพงษ์ไหลมาจะให้ปุรเชษฐ์ พยายามตามเข้าไป กลับไปที่อาโอกิเอาข้ามหลอกให้กับตัวเองหลอกตัวเองไปซะอีกนะครับจังหวะนี้ธีรพลมาอยู่ที่ปุรเชษฐ์ปุรเชษฐ์มีวงศกรตอนนี้เติมมาแต่ปุรเชษฐ์โดนเกี่ยวขาผู้ตัดสิน ให้นะครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ ตุกปัดตุกเป๋ไปแล้วครับ
ไปทำฟาวล์โดยทาคุมะอาราโนะครับ โอ้จังหวะพลาดของเรียวตะอาโอกิเกือบโดนสวนเหมือนกันนะครับเนี่ยครับไปเขี่ยไว้ครับอาราโนะ
ปุรเชษฐ์เท้าซ้ายปั่นลูกนี้ฉลับมาหลุดกรอบออกไปครับจะได้เตะมุม
บอลเปลี่ยนกับมุดเหมือนกันนะครับลูกยิงของปุรเชษฐ์ทอดสนิทครับ ดูครับจังหวะนี้ครับซ้ายมีฉลับเนี่ยครับมุดแต่ว่ามุดไม่พอครับได้เตะมุมครับ Muangthong United
นิชิโนะคืนกลับมา มัตสึบระให้บอลมาอย่างไล่ไม่จนนะครับเมืองทองพยายามไล่ทุกตัวด้วยบอลตกมาจังหวะนี้นากามุระเสียบอลให้ปุรเชษฐ์ปุรเชษฐ์เข้าซ้ายแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ1-1ครับปุรเชษฐ์ทอดสนิททำประตูให้กับเมืองทองตีเสมอนาทีที่57
โอ้ยิงเช็ดเสียบเข้าไปเลยครับปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับ จังหวะ ไม่ละเอียดของโทยะนากามุระปล่อยให้ปุรเชษฐ์ได้ยิงลูกนี้กลายเป็นเมืองทองตีเสมอเลยครับ 1-1 ครับ ยิงคมกริบเลยครับลูกนี้ครับ
จับมาที่มิลอสโจสิกนะครับกุนซือเมืองทองโอ้
เนี่ยครับจังหวะนี้ครับโทยะนากามุระปล่อยบอลตกแล้วมันหมุนครับบังคับยาก แล้วกลายว่าปุรเชษฐ์บังแล้วยิงครับลูกนี้ครับ
สายนี่เข้าข้อเมื่อไหร่นี่ฉมังเลยนะครับปุรเชษฐ์
โดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับในญี่ปุ่นสำหรับโทยะนากามุระในเรื่องของเกมรับครับคือเป็นผู้เล่นอายุน้อยแต่ว่า ความละเอียดในเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ครับ
แต่เกมลุกนี่สุดยอดเลยนะครับ
เกมบุกดีใช่เกมบุกดีแต่เกมรับไม่ดี ลูกนี้ต้องชมเลยนะครับปุรเชษฐ์ ตามมาฉกบอลเองแต่งเองยิงเอง ซึ่งอาทุ่มเข้าไป จังหวะนี้โอโมริคืนกลับไปบาบะให้สุภโชคเบิ้ลติด วงศกรเสียบอล บุกต่อครับซัปโปโรตอนนี้เริ่มเร่งเครื่องแล้วนะครับยัดเข้ามาสุภโชคออกขวาซึ่งอะเลยสั้นๆมาจังหวะนี้บอลมาถึงทางสุภโชคโอ้โห หักข้อแต่ผิดเหลี่ยมซึ่งอะแต่งแล้วหยอดลูกนี้ไปทางซ้ายครับนากามุระพักอก คืนกลับมาให้สุภโชค สุภโชคลากตัดเข้ามาเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ตรงตัวพีรพงศ์
จบเบาไปหน่อยครับลูกจบของสุประโชคสารชาติ
บอลกลับมาไม่ได้แล้วก็เป็นนากามูระครับที่ฉกบอลมาได้นากามูระรอให้เพื่อนโฉบไปนากามูระเล่นเองก่อนแล้วไหลเข้าช่องมาจังหวะนี้อาซาโนะโอ้โห พีรพงศ์ออกมาเซฟได้แล้วก็
มุระ ลุยลูกนี้เนี่ย เห็นช่องนิดเดียวแล้วดูครับโยกจะเข้ายิงซ้ายโดนพีรพงศ์ขวางไว้ก่อนครับ
ให้สั้นๆปุรเชษฐ์ ครับคณะ ไหลเข้ามาวงศกร ออกไปทางด้านซ้ายครับเอาครับจังหวะของณัฐวัฒน์เปิดด้วยซ้ายโค้งเข้ามาเลยมาครับ ภูมินตามมาเล่นทันไหมไม่ทัน ปุรเชษฐ์เปิดลูกนี้มาโอ้โห ไม่ได้มงครับนากามุระชิงมงได้ก่อน แล้ว บอลออกหลังไปแล้วด้วยเอาครับเปลี่ยนฝั่งเตะมุม โทยะนากามุระเกือบไปเหมือนกันนะครับช่วยเซฟนี้ยกเข้าไปเป็นจังหวะจะสวนไม่ทันแล้วครับซัปโปโรมองหน้าผู้ตัดสินเลยลูกนี้ นึกว่าจะได้สวนนะครับจบเกม